ไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นดีหมดทุกรุ่นเลย ตำแหน่งวางแอร์ของเขาดีมาก ชีวิตปลอดภัยใน Volvo S หกสิบ เครื่อง พันหกร้อย เทอร์โบบอกเลยว่าสภาพนี้หายากมาก ๆ เลยครับผมนะ อันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า แท้ ๆ เลยนะครับผมนะ และตามสไตล์ Volvo นี่โลโก้เขาเด่นชัดมากนะจ๊ะจะกี่ยุคกี่ยุคไม่เคยตกรุ่นไม่เคยตกเทรนด์นะครับผมนะ อันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะแม็กนี่แม็กเดิมนะครับผมแต่ส่วนยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ ใช้กันได้ยาวๆดอกเต็มๆเลยนี่เหลือๆไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับไฟเลี้ยวมุมหูกระจกก็มีมาให้พอกันนะแต่ส่วน Volvo คันนี้มี keyless สี่บานเลยย้ำว่าสี่บานเลยนะครับนี่เห็นไหมล็อกรถเรียบร้อยประตูปิดนะครับอ่าโอเคมาต่อในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะเขาจุของได้เยอะนะไอ้ตัวคันนี้กระเป๋าเดินทางไซส์หกสิบลิตรสองใบจุได้จุกๆเลยแต่ถ้ายังไม่พอเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะมีไอ้ที่เปิดพับเบาะหลังไอ้ตรงเบาะเนี่ยมันพับได้หกสิบสี่สิบคือดันเข้าไปปุ๊บของยงของยาวสามารถวางเข้าไปได้แล้วก็ไอ้ตัวช่วยเหลือฉุกเฉินป้ายสะท้อนแสงของ Volvo ก็มีให้ครบเลยนะและคันนี้ก็มีชุดป้ายยางฉุกเฉินมีมาให้นี่เห็นไหมจากเจ้าของเก่าอยู่ครบอยู่ครบผมโดยรวมสมบูรณ์มากเลยประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าบอกเลยว่าทีเด็ดอยู่ภายในไปครับสำหรับภายในนะครับผมนะขึ้นมานี่ช่องเสียบกุญแจเขาเท่มากเสียบเบรกลงไปกดอ่าเสียงนุ่มๆเลยในส่วนของพวงมาลัยคันนี้ก็เป็น multifunction เรียบร้อยครับผมนะมี cruise control อยู่ฝั่งซ้ายมือนี่แล้วคันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากรถปีสิบห้าไมล์แสนสองบอกเลยว่าใช้งานน้อยจริงส่วนของจอกลางเนี่ยเป็นจอแสดงผลนะครับผมนี่เล็กๆนี่คือจอแสดงผลไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแอร์วิทยุอะไรก็แสดงผลตรงนี้ control ได้จากปุ่ม hotkey ที่ตรงนี้ทั้งแผงเลยนะฟังก์ชันเข้าใจง่ายใช้งานง่ายผมนะเหมือนระบบแอร์เห็นไหมเป่าหน้าเป่าตัวเป่าเท้ามันจะมีลูกฟอนต์ขึ้นมาได้เลยส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับผมนะสภาพโดยรวมสมบูรณ์ครับคันนี้นะที่วางแก้วสองใบ power outlet นะจ๊ะแล้วก็ช่องเก็บของมี ยู เอส บี ซ่อนอยู่ข้างในบุกำมะหยี่คอนโซลหน้าดีกว่านะแอร์บงแอร์แบ็ก soft touch ที่ทั้งดุ้นเลยทั้งแผงแดชบอร์ดเนี่ยเป็น soft touch หมดเลยนะครับผมนะเออส่วนเกียร์ออกมาก็เปิดข้างในก็เป็นลึกอยู่พอสมควรเลยนะผมเอื้อมไม่สุดอะและอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือ Volvo เนี่ยจะกี่รุ่นกี่รุ่นก็ตามแต่เครื่องเสียงเขาอะตำแหน่งในการวางลำโพงของเขาอะดีมากๆอันนี้จริงๆนะไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นดีหมดทุกรุ่นเลยนะครับผมคือคุณจะสัมผัสได้ว่าคนที่ขับ Volvo อะเขาจะชอบฟังเพลงจะหลงใหลในเสียงเพลงเพราะว่าตำแหน่งที่เขาวางให้อะคือมันมีกิมมิคเล็กๆคือเสียงแม่งใสแล้วตำแหน่งวางลำโพงแม่งดีทำให้อันนี้เป็นจุดขายของเขาด้วยในส่วนของเบาะครับผมนะเบาะเป็นเบาะหนังทรง bucket seat นะครับผมนะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยแต่ฝั่งคนขับเนี่ยจะมี memory ได้ถึงสามจุดนะแต่ฝั่งคนนั่งจะไม่มีนะแต่เป็นไฟฟ้าเหมือนกันประมาณนี้ละกันสำหรับข้างหน้าเนาะเราไปดูข้างหลังดีกว่าอ่ามาในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูว่าสบายหรือเปล่านะผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักหกสิบแปดไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom น่ะเหลือๆเลยนี่ขนาดเห็นไหมบอกคนขับแม่งเลื่อนมาตรงเสา B เรียบร้อยแล้วนะสบายสบายเรียกว่านั่งเหลือดีกว่านะแล้วข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนครับลูกค้านะตำแหน่งวางแอร์ของเขาดีมากจะอยู่ที่เสา B เห็นไหมนี่ซ้ายขวาเลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวร้อนแยกกันเลยนะตรงกลางก็จะมี power outlet อีกตัวหนึ่งนะอยู่ตรงกลางส่วนที่พักแขนเป็นไงบ้างเดี๋ยวเช็คองศาให้สักครู่นะครับถามว่านั่งไกลๆโอเคไหมโอเคอยู่นะไหลไม่ตกไหลไม่ยกเออมีที่เก็บของด้วยวางแก้วได้สองใบนะครับผมรถสมัยใหม่ก็ต้องมี car seat มาแล้วนั่นเองนะนี่ตั้ง car seat หรือว่า ISOFIX นั่นเองก็คือตามกฎหมายอะเนาะใครไม่มีก็อาจจะต้องจัดแต่คันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้านะใครสนใจคันนี้ก็จัดได้นะผมนะกับ Volvo S หกสิบ ปี สิบห้า เครื่อง พันหกร้อย เทอร์โบด้วยนะไมล์แท้ๆแค่แสนสองเองนะหรือใครฟิตฟิตซื้อสดฟรี VAT จัดให้ได้เหมือนกันนะครับผมกับค่าตัวเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเฉลี่ยผ่อนเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองคุ้มค่าแน่นอนและอย่างเนี้ยตัวถังมันแข็งมากก็เหมือนซื้อประกันชีวิตได้ทั้งครอบครัวเรียกว่าถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิดจริงๆเชื่อเถอะว่าตัวถังรถของเขาอะช่วยคุณได้ผมมองว่ายังไงมันก็ save cost save ชีวิตเราได้มากกว่านะครับตามคอนเซ็ปต์ของเขานั่นเองทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยครับหรือต้องการดูรถคันจริงเข้ามาได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์นะเดี๋ยวจะพาดูทุกซอกทุกมุมรวมถึงพา test drive ให้ด้วยเนาะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ